ครับสวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีใช้นะครับแม่แรงติดรถ รถบางรุ่นยังเป็นแม่แรงติดรถอยู่ รถบางรุ่นอาจจะเป็น ชุด เติม ลมเอง ชุดน้ำยาแบบกันรั่วอะไรเงี้ยครับ บางรุ่นจะเป็นแม่แรงแล้วก็มี ล้อไหลให้ ก็ขั้นแรก ผมก็นี่แหละเอาของออกมา มันก็จะมีแม่แรงหนึ่งตัว แล้วก็เหล็ก หน้าตาแบบนี้หนึ่งอัน แบบนี้หนึ่งอัน อันนี้จะเป็นหูลาก ผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะ ขั้นแรกเราก็ต้องไปหาเนี่ย มันจะมีคานอยู่ มันจะมีร่องอยู่ ให้เอาแม่แรงตัวเนี้ยเข้าไปลองตรงร่องนี้ ใช้มือหมุนจนเนี่ยมันสุดแล้วหมุนไม่ได้ อ๋อตัวนี้ ที่เป็นตะขอเกี่ยว ตรงนี้ อันนี้จะมีรู ให้เอารูใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ จับแบบนี้ หมุนแบบนี้ วิธีใช้ก็จะประมาณนี้ครับทั้งขึ้นทั้งลงเลย โอเคครับไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกด ถูกใจ ติดตามติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ